ไปเป็นรางวัลที่2จากท่านผู้อำนวยการของเรานะคะ คุณจ๋าอดแล้วคุณจ๋าอดรางวัลนี้
เอาตามกติกานะถ้าเป็นเก๋ไม่ให้ จับไป
รางวัลพิเศษที่2ได้แก่
อะไรนะใครบอกออ่างเอารู้ได้ไงอ่ะ
เอ็ม
อ๋อ
ไหนเอ็มไม่ให้เอ็มไม่ให้
คุณเอ็ก
อ้าว
เอาสละสิทธิ์ สละสิทธิ์
จับใหม่จับใหม่
ขอท่านลองจับเลยครับ
อ๋ออ๋อเดี๋ยวมาจับของขวัญกันใช่ไหม
ออ่างทั้งศูนย์เลยค่ะตอนนี้
ออ่างเหมือนเดิมอ่ะ
เอ๊ะ ลุ้นเอ๊ะ
คุณเอ็มครับเอ็ม
ไม่ให้
อมากี่คนแล้วเนี่ยอสองอเนี่ย สามมันได้เขย่าวะเนี่ย
ตามร้องเพลงก่อนทีนี้ร้องเพลงก่อนหมดละหมดละ รางวัลนั้นเก็บไว้
โอเคเดี๋ยวเราจะพักช่วงรับประทานอาหารกันต่อนะ
ลองให้ท่านลองมอบ ฐานธนวัฒน์ให้ใครร้องเพลง
ร้องก่อนไหม เอามามามาให้กันลองร้องเอามาปลอบใจมา
ไอ้จอยไอ้จอยไอ้จอย มันเนี่ย โอ้โหถ่ายรูปถ่ายรูป ไอ้จอยเนี่ย มีหน้าขยันผิดปกติ ตาม มิวสิกแล้วแต่ท่านลองจะมอบให้ร้อง มอบไอเดชมอบไอเดช
โอ้ยมีรางวัลปลอบใจอย่างเงี้ยกลัวไม่เอารางวัล
เด็ดร้องเพลงดิ
เด็กตัวแทนร้องเลย
เราตัวแทน เจ้านายร้องดิ ก็แล้วแต่เองดิ ไป เชิญร้องเพลงก็แล้วท่านลองมอบมีสิทธิ์มอบ รัก คือเดไอเนี่ย ทุกคนรักกัน happy
ครับผม
นี่นโยบายท่านรองที่ วางแนว โครงการวันนี้เกิดไม่ได้นะพี่แมว ท่านอนุมัติโครงการ ไปเลยเดี๋ยวผมจะไปด้วย พี่แพร ต้องมาด้วย ไอ้รุด มันเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าเจ้านายไม่ คือ
ก็มาเราดูแล้วแบบมีความสุข
ผมได้ คนขึ้นสองเท่า
เออ
แต่ที่มีคนเดิม
ถูกต้อง
เฮ้ย วันที่29 30ต้องมีคนอยู่นะ
อ่า
ไอ้ที่ลาไปไอ้คนที่ลามันต้องขอบคุณไอ้คนอยู่นะ
ใช่ใช่
ผมโชว์จอโปรเจคเตอร์เลยว่าวันนี้ใครลาเพราะว่าผมเสนอไปปุ๊บผู้บัญชาต้องดู ให้ทุกคนรู้เลยว่าไอ้คนลาคุณต้องขอบคุณไอ้คนที่เขาไม่ลานะ บอก ผมนึกสูตรนี้เลย
ได้ใจด้วยนะ มันอะไรมันก็คุยง่ายไปหมด
จริง
ทำอะไรมันก็ได้ความสุข
เอาอย่างนี้เอา
ผมต้องขอบคุณพี่ป้อมเลยมาแนว
ไวน์ครึ่งหนึ่งแล้วก็แช่ครึ่ง
ชอบบรรยากาศแบบนี้นะ บางทีแบบไปอยู่กันแบบว่าอะไรนะ
โอ้อะไรกันไม่รู้
ไม่ต้องใส่น้ำแข็งนะ
คืออยากอยู่แบบกันเองอ่ะเหมือนคนในครอบครัวมากกว่า
พี่แมววันนี้เจ้านายพวกนี้ประชุมผู้บริหาร
ได้
แต่ต้องกลับไปประชุม
น้ำให้ตี
เพราะท่านเป็นรองที่มีท่านต้องนั่งข้างอธิบดี ส่วนผมประชุมผ่าน ทางไกลผม ไม่คิดว่าท่านจะมา
เอาอะไรก็เอามาเล่าเล่าเล่า
เอาลิ้นจะนี่มา มันบรรยากาศที่ดีนะ ผม happy กับลูกน้องผมตอนนี้คือผม
ถ้าจัดได้ ปีสักสองครั้งก็ยิ่งดี
แต่ว่าเก๋ผมต้องสนับสนุนเก๋แต่อะไร ค่าเจ็บสนับสนุนไอ้ใหญ่ผมก็ยังเพิ่มเลย
ใช่
จากที่ไหน
เพราะเรา
ก็อย่าง
จากบ้านโป่งหรือจากบ้านโป่งหรือจากบางพลับไปจากเพชรบุรี
บอกอะไรอย่างนก อย่างไอ้ใหญ่
ครับ
อะไรนะพี่
ต้องหัว
เขาจะ
จาก
มา
พี่ปุ้มเนี้ยพี่โอเคแล้วแต่ว่า
บ้านโป่งหรือจากเพชรบุรี พวกนี้เหรอ
จะช่วย
ในเมือง
อ๋อ
ลาดเลย
ที่ว่ามาจัดงานมาอะไรจัดงานที่ให้มา40 กว่านะ
ดีมีสีสันดี ผมจะอย่างเดียว
อ๋อเรียกว่า
พี่ออสพักเก้าอยู่
นู่น ไอ้จ๋า
พี่ออสพักเก้าอยู่
เขาหนาไอ้นู่นเขาหนา
ใช่ที่ พระเก้าใช่ ที่ผมขายบัตรไปทานอาหารน่ะ
ก็ไม่รู้ไม่แน่ใจว่าข้อเท็จจริงมันถูกหรือเปล่า ไม่งั้นเขาไม่
เอ๊ะยังไงล่ะเอ๊ะ
ก็เดี๋ยว อาทิตย์หลังปีใหม่เนี่ยเดี๋ยวผมจะส่งน้องลงไปดู ไปมอบเงิน เขาเรียกก้อนแรก
เฮ้ยเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
แล้วจะไปสำรวจว่าใครได้รับผลกระทบมาก เราก็จะมาเพิ่มเติมให้เขาดูตอนเขาหนักเบาที่แรกผลกระทบ
แต่สำหรับผมเนี่ยผมตามนโยบายของทุกคน
ถึงว่าย้ายไปนั่งตรงโน้น
ใช่ไหมใช่ไหม
ที่ผม ต้องมาทำเนี่ย เพราะตอนนั้นเนี่ยผมไปขอนแก่นพานายกเนี่ยไปดูงานบวงสรวง ในหลวงรักษา เพราะว่า เราก็อยากจะให้เขาไปดูในพื้นที่ที่มันมีภัยแล้งด้วยอะไรด้วยอันนี้แล้วก็ไล่มา
จะเรียกผู้ใหญ่เดียวนะผู้ใหญ่ไม่
พอเสร็จแล้วเรา พอตั้ม
ทางราชบุรีก็รู้จักผู้ใหญ่แดง
ไม่ต้อง เหมือนกัน
ไปด้วยอ่ะไปด้วยผมก็ถามว่าเฮ้ยตั้ม
สจผู้ใหญ่แดง เห็นกัน
ตกลงอ่ะเห็นเราบริจาคช่วย
38
ชาวภาคใต้หรืออะไรเนี่ยเฮ้ยตกลงอ่ะ
896
ไอพี่น้องเราอ่ะของพอเนี่ยที่
แต่พวกนี้มันไม่เรียก
ที่น้ำท่วม
ที่น้ำท่วมที่โรงพยาบาลเนี่ย25
หรอก จริง
คนเนี่ยตกลงเราช่วยอะไรกันบ้างวะ
จอใน
ใช่เงินก้อนนี้ไหม
จะเรียกเราผู้ใหญ่แดง
ตั้มบอกว่าไม่ใช่พี่ ไอ้นั่นน่ะมันรวมไปเสร็จแล้วไปสมทบกับ
ไปไหนก็ไม่รู้
ไปสภากาชาดหรือไปอะไรต่ออะไรบอกเอ้า
ไอ้นายกดอนตายอ่ะ ไอ้เหนือ
วัตถุประสงค์เพื่อเราไปตรงนี้ที่เรา
ยกเหนือก็เพื่อนกันนะ
ผมเลยว่าเฮ้ยเอ้าแล้วไอ้
เที่ยวอยู่ด้วยกัน
พี่น้องเราอ่ะ